ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับในวันนี้นะครับเรามาทำอะไรแปลกๆแล้วครับผมได้เอาตังค์ YouTube ของผมเนี่ยไปลงทุนกับการ์ด Battle of TalingChan หมดแล้วครับก็ในวันนี้นะครับเราจะมาเปิดแพ็กกันก็ผมซื้อมา 3 ตัวนะครับโดยที่มี BT07 นะครับแล้วก็ BT06 05 อย่างละ 2 นั่นเองแต่ว่า 05 นะครับผมได้เปิดไปแล้วนะครับในคลิปที่ผมไปเดินงานหนังสือนั่นเองก็เดี๋ยวคลิปเดินงานหนังสือนะครับก็น่าจะออกมาทีหลังนะเพราะว่าต้องนั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยก็ในวันนี้นะครับเราไม่พูดทำเพลงครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดการ์ด BT07 กับ BT06 กันดีกว่าครับเนื่องจากคลิปนี้นะครับได้มีการอัดผ่าน Discord มาอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะแชร์จอให้แบบเห็นเพื่อผมจะได้ใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยในการอัดเสียงมันจะได้ชัดขึ้นแต่อาจจะทำให้มีภาพที่ความชัดน้อยลงก็ต้องขออภัยด้วยครับในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปใช้โทรศัพท์กันพร้อมกับไมค์อีกตัวหนึ่งแทน อันนี้น่าจะแกะได้เลยนะครับเราเปิดกันที่ BT06 กันก่อนโดยที่ใน BT06 นะครับก็มีการ์ดที่ค่อนข้างใช้งานได้เยอะเลยแต่ว่าที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะเป็นตัวของแบงค์ผู้พิชิตนะครับที่เป็นตัวหน้าปกการ์ดเลยเพราะว่าจะเอาไปใช้กับ deck แบงค์ได้นะครับก็ถือว่าเป็น head ของ deck แบงค์เลยแต่ว่าถ้าได้อย่างอื่นมาก็ดีแต่ตอนนี้โฟกัสที่แบงค์ โอเคครับตอนนี้แกะออกมาได้แล้ว เราจะมาดึงกันว่าออกไหม โอเคออกมาแล้วอุ้ย มันติดมันจะงอไหมแป๊บหนึ่ง ได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว ออกมาแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ใบแรกนะครับมาแล้วเป็น บิลโลปลาแกะนะครับการ์ดใบนี้นะครับจะ มีสถานะเป็นเผ่าสัตว์นะครับ อันนี้บอลผู้รักวิตามินนะครับอันนี้ผมใช้นะครับผมใช้กับ deck กุยฮอนนายนะครับ ช่างมาแล้วนะครับการ์ดเคาน์เตอร์อันนี้ดีธาตุไฟแตก อ๋อยังไม่หมดอ๋อ โอ้ใบสุดท้าย ถ้ำนาคานะครับไปเล่น กับ deck นาคสัตว์วิเศษนั่นเอง ก็ ผมแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยก็มีแค่บอลผู้รักวิตามินนะครับที่น่าจะ ได้ไปอยู่ใน deck ผมตอนนี้คือเปิดแค่ซองเดียวรู้สึกว่าโต๊ะน่าจะเต็มแล้ว ผมกำลังคิดก่อนว่าผมจะจัดยังไงเพราะว่าอันนั้นต้องเปิดตั้ง20แพ็คเลย โอเคเราไป BT07 กัน โอเคตอนนี้ผมเอา07มาแกะแล้วครับก็มีทั้งหมด22นั่นเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเปิด BT07 กันเลยดีกว่าครับซองแรกของ BT07 ของเรา โอ้โหผมฉีกได้เละมากๆนะครับ ก็ออกมาแล้วเอ้ย โอเค โอ้มันผมแอบเห็นข้างหลังละแต่ว่าใบแรกนะครับ คุดเวนไตนะครับเจ้ากำลัง มาเล่นกับเด็กคุดนะครับคุดอีกแล้ว คุดปรเมศนะครับ ขนมณีแฟร์ แล้วก็พลทหารหิมะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นหมอเล็บฟันเหยินนะครับ ซองแรกโอเคนะผมได้คุดมาตั้ง3ใบเนี่ย คุดเนี่ยก็ถือว่าเป็น deck ที่เก่งเลย ไปต่อครับซองที่2นะครับ มาแล้ว ใบแรกนะครับเป็น ไอแม็กขยะสังคม แบงค์พอร์ทัล คาถาสต็อปปุ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้โอเคแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น R ก็เป็นตั๊กแตนหญิงนะครับต่อไปครับซองที่3นะครับ ก็มาแล้ว เป็นตำรวจไซบอร์กจานิ่ง กลับบ้านเก่า เจนนี่ขยะสังคม ดิสแผนกา ใบสุดท้ายโอ้เป็น จอมเวทเบล่านะครับ เป็น SR นะครับธรรมดา ก็ได้มาแล้วครับ SR ใบแรกของเรา มาแล้วครับสำหรับซองที่4นะครับก็ใบแรกเป็น นาคนะครับราคาชาติที่คุณขาย สัตว์ทดลองหมายเลข1เปลี่ยนเมน แล้วก็เป็น โอ้ UR นะครับเป็น วันชัย เป็ดรุ่นพ่อ วันชัยเป็ดรุ่นพ่อนะครับก็ UR อีกใบเว้ย UR ใบแรกดิอันนั้นเป็น SR โอเคเราไปกันต่อครับซองต่อไปนะครับซองที่5ผีเสื้อของเดซี่ ไม่นะมนโท ไม่นะพี่หน่วงแล้วก็ เจ้าของร้านปลาทูน่าพันปักษาที่เป็น SR นะครับ ก็เป็นการเคาน์เตอร์ที่ดีมากเลยนะใบนี้ โอเคเราไปกันต่อ โอเคนะครับก็ได้มาแล้วนะครับซองที่6หมู่บ้านเห็ดนะครับเป็น rare magic ดินแดนหิมะ ของมิเสนะครับเป็น rare magic ของ deck หิมะ เป็นการ์ดอวตารเสาธง construct แล้วก็ เป็นสถานีตำรวจไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับไปกันต่อ เราเปิดไป6ซอง ก็เหลืออีก14ซองนั่นเอง ก็ยังมีโอกาสได้อะไรดีๆบ้างอยู่นะ ซองที่7นะครับของเรา มาแล้ว เก้าอี้ First Class โบนิสวานอนแห่งสวนสัตว์ ก็ได้เด็กลิงนะครับปคอซื่อสัตย์ แล้วก็แมรี่พนักงานต้อนรับ ตำรวจไฟแรงเอ็นโว อ้าวหมดแล้ว อันนี้เป็น R นะครับก็ไปสุดท้ายละ โอเคครับมากันที่ซองที่8สาธจังไอดอลคนเก่ง ไม้กายสิทธิ์ เก้าอี้ First Class แล้วก็เป็นทนายเตะปากนะครับ คุณสนับสนุน Depress ก็เป็น R O R ต้องไว้นี่นี่หว่า โอเค ต่อไปซองที่9นะครับ ผมไม่ค่อยได้อะไรที่มันแบบว่าแบบเฉพาะเด็กเลยนะแบบกระจายอย่างเดียวเลยปอกคอซื่อสัตย์หมู่บ้านเห็ด ทนายกิฟ ไอดำจากนรก แล้วก็เป็นเจ้าแม่กาลีที่เป็น UR ถือว่าค่อนข้างสวยดีนะครับ แต่ว่าถ้าได้เป็น art อื่นก็น่าจะดีกว่านี้หน่อย ไปต่อนะครับ มากันครึ่งทางนะครับ ก็ซองที่ 10ดินแดนหิมะ วาน เสาธง คาบูช่วยด้วยนะครับ โอ้ใบนี้ผมอยากเอาไปเล่น deck สัตว์จัง หยุดนี่ตำรวจเป็นการ์ด R นะครับทำไมมันแย่อย่างนี้เนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ซองที่ 11 ของเราไม่นับมนโทวนิชไม่นับพี่หน่วง แมรี่ แล้วก็ใบท้ายเป็นบัลลังก์นะครับ construct ของตั๊กแตนนะครับ โอ้ไม่มีอะไรที่มันน่าเล่นเลย โอเค เราจะไปกันต่อ โอเค ไปกันต่อนะครับ คนมันนี่แฟร์ วานทามินก้า ไม้กายสิทธิ์ คาบูช่วยด้วย แล้วก็มาแล้วครับ art พิเศษของเราพันปักษานะครับที่เป็น โอ้ ผมได้มาทั้งแบบ SR แล้วก็แบบนี้เลย เป็นเซกนะครับ ก็น่าจะมีอีกไหม <laughs> หรือจะมีใบนี้ใบเดียว โอเค เราไปกันต่อ ต่อไปนะครับ คาถาสต็อปปุทนายกิฟต์ไอ้ดำจากนรก ขอจบรายการ จอมเวทอาราปัดโอ้ไปกันต่อนะครับ มาซองต่อไปผมเลิกนับแล้วว่ามันเป็นซองที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะเปิดกันไปแบบรัวๆเลยข้ออ้างซาชาจังไอดอลคนเก่ง แบงค์พอร์ทัล ทนายเตะปาก คุณเก่งพลังช้าง ส่วน deck พี่หน่วงเราไม่น่าทำได้นะครับ เรามีนิดเดียวเอง ผมยังไม่ได้ construct ที่เป็นหลัก แล้วก็ตัวก็ยังไม่มีนะครับ เล่นไม่ได้นั่นเองครับ โอเค มาละ เปลี่ยน main กลับบ้านเก่า ครุฑปรเมศพลทหารหิมะ ซีหลินที่เป็น SR ก็ถ้าเล่นในหิมะต้องใช้เยอะเลยนะครับ หิมะเรามีน้อยมาก ซองต่อไปนะครับ ก็เป็นเจมี่ขยะสังคม ราชาชาติที่คุณขาย ไอแม็กขยะสังคม ครุฑเวนไตคาถาปลดอาวุธ หมดแล้ว เป็น R นั่นเองครับ ตอนนี้เราเหลืออีก 4 ซองเท่านั้น ก็ไม่มีอะไรเลย เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเค เราเปิดต่อ โอเค มาละ เสาธง ขาบูช่วยด้วย ไม่นับมนโท ลิง บึงทมินพีเพิล ต่อไป ซองนี้แกะยากนะคะ เพราะงั้นเอาไว้ซองสุดท้ายแล้วกัน แสดงว่าของหายากอะไรอยู่ข้างใน เราจะโยนมันไปก่อน เดี๋ยวเปิดซองอื่นกันก่อนนะครับ จะหมดแล้ว โอ้ my god 1,000 บาทผม มาดูกันได้อะไรบ้างนะครับ มาละ หมู่บ้านเห็ด ไอดำจากนรก ดินแดนหิมะ วาน คุด คุดอีกตัวนะครับ แต่คุดต้องใช้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ มีไม่พอ แต่การเวทคุดครบนะ ผมว่าได้มีซื้อเพิ่มตรงนี้ โอเค เรามาเปิดอีกซองกัน โอเค นะครับ ใบแรก เจ้าของร้านปลาทูน่า นาค สัตว์ทดลอง จานิ่ง แบงค์ อัศวินแบงค์นะครับ โอ้ มีโคตรน้อยเลย โอเค เปิดต่อ ไม่อยากแกะเลยนะครับ โอ้ มันคงไม่ได้อะไรแล้วแหละ เพราะว่าเสกออกไปแล้ว นวง แมรี่ เดซี่ โอ้ ใบสุดท้ายมีสวย หมด 20 ซอง ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ 1,000 บาทผมนะครับ ได้แค่นี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขออภัยเรื่องภาพด้วยนะครับ อันนี้ผมอัดมาจาก Discord อีกทีหนึ่งเพราะว่าจะได้ใช้ไมค์ที่ชัดขึ้น ไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราใช้เป็นตัวของอัดจากโทรศัพท์เลยแล้วกัน แต่เสียงเนี่ยอาจจะไม่ชัดเท่านี้นะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบให้ผมมาสุ่มอะไรอย่างนี้อีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้า